เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนักกีฬาระดับโลกบางคน ถึงได้ดูอึด ทนทานแบบว่า พลังไม่มีหมดขนาดนั้น ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความทนทานกันครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะเอาหลักการของพวกเขาเนี่ยมาปรับใช้กับการฝึกซ้อมของเรา ให้มันฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาตอบคำถามที่สำคัญที่สุดกันก่อน ว่าจริง ๆ แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นตัวสร้างความอึดหรือความทนทานให้กับร่างกายของเรา
ถ้าให้เดาส่วนใหญ่เลยนะ หลายคนก็คงจะนึกถึงค่า วี โอ ทู max ใช่ไหมครับ หรือว่าความสามารถสูงสุดที่ร่างกายเราจะเอาออกซิเจนไปใช้ได้ หรือบางคนก็อาจจะคิดว่า อ๋อ ก็ต้องเป็นเรื่องของหัวใจที่แข็งแรงมากๆสิ ซึ่งก็ถูกครับ แต่ต้องบอกว่านั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ทั้งหมดเท่านั้นเอง
ไอ้ความเชื่อแบบนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนฝึกกันแบบผิดๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ววิทยาศาสตร์เขาค้นพบว่าความทนทานเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ แล้วมันก็มีองค์ประกอบสำคัญที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยซ้ำ ซึ่งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดเนี่ยเขาสรุปออกมาเลยครับว่าความฟิตเพื่อความทนทานที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ แล้วมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญ สี่ อย่างด้วยกัน สาม อย่างแรกเราอาจจะคุ้นๆกันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วี โอ ทู max หรือการใช้ออกซิเจน ความเร็วที่ระดับแลคเตตหรือก็คือจุดที่ร่างกายเริ่มล้า และก็ประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวที่หมายถึงการออกแรงให้น้อยที่สุด แต่ได้ผลมากที่สุด แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า มันมีการทบทวนงานวิจัยครั้งใหญ่ครับ แล้วเขาก็ไปเจอจิ๊กซอว์ตัวที่ สี่ ที่สำคัญมากๆ แต่กลับถูกมองข้ามไปตลอด นั่นก็คือความทนทานหรือ durability นั่นเอง
และไอ้เจ้าความทนทานที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันก็คือความสามารถของร่างกายในการต้านทานความเหนื่อยล้า เวลาที่เราต้องออกแรงต่อเนื่องเป็นเวลานานๆครับ พูดง่ายๆเลยก็คือ ความสามารถที่จะรักษา pace หรือว่าฟอร์มของเราเอาไว้ได้ โดยที่ไม่แผ่วลงไปซะก่อน
มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาก ๆ จากนักไตรกีฬามืออาชีพคนหนึ่งครับ เขาเล่าว่าในกลุ่มฝึกซ้อมของเขาเนี่ยนักไตรกีฬาระยะไกล จะซ้อมด้วยการวิ่งยาวๆ สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้ามองจากข้างนอกมันดูน่าเบื่อมากเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับการซ้อมความเร็วสูงของเขา แต่พอถึงวันแข่งจริงกลับกลายเป็นว่านักกีฬากลุ่มนั้นแหละที่สามารถรักษาระดับการออกแรงของตัวเองไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มียุบไม่แผ่วเลย นี่คือภาพที่ชัดที่สุดของคำว่า ความทนทานเลยครับ
โอเค พอเรารู้แล้วว่าต้องสร้างอะไรบ้างคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง ทีเนี้ยเราจะไปดูหลักการฝึกซ้อมที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากนักกีฬาระดับโลก ว่าพวกเขาฝึกองค์ประกอบเหล่านี้กันยังไงครับ
จากการศึกษาแนวทางการซ้อมของโค้ชชาวนอร์เวย์ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ นะครับ เขาสรุปหลักการสำคัญออกมาได้ สี่ ข้อด้วยกัน หนึ่ง คือวางแผนการฝึกเป็นช่วง ๆ หรือที่เรียกว่า periodization สอง ก็คือใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยมีวันซ้อมหนักจริง ๆ แค่ สองถึงสาม วันก็พอ สาม คือค่อยๆ ปรับการซ้อมให้เหมือนกับการแข่งจริงมากขึ้นเรื่อยๆ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ เน้นที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณครับผม
จุดที่น่าสนใจมากของหลักการข้อที่ สอง ก็คือเรื่องของจังหวะการฝึกครับ วันที่เราซ้อมหนักเนี่ยมันคือการสร้างความเครียดเพื่อให้ร่างกายพัฒนาใช่ไหมครับ แต่ความฟิตที่แท้จริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวันพัก หรือวันที่เราซ้อมเบาๆต่างหาก ซึ่งมันเป็นช่วงที่ร่างกายได้ปรับตัว แล้วก็ดูดซับผลจากการฝึกซ้อมครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป อีกอย่างก็แทบจะไม่มีความหมายเลย
ทีนี้เราลองมาซูมเอาดูภาพใหญ่กันบ้างนะครับ หลักการข้อแรกที่เราพูดถึงกันไปก็คือ periodization หรือการวางแผนเป็นช่วงๆ ให้เรานึกภาพตามง่ายๆว่า มันคือแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่เป้าหมายในวันแข่ง ตลอดระยะเวลาหลายเดือนนั่นเองครับ
โดยปกติแล้วการแบ่งช่วงการฝึกแบบดั้งเดิมจะแบ่งออกเป็น สี่ ระยะครับ เริ่มจากระยะ base เพื่อสร้างฐานความแข็งแรงด้วยการเพิ่มปริมาณการซ้อมอย่างช้าๆ ต่อด้วยระยะ build ที่เราจะเริ่มเพิ่มความเข้มข้น เพิ่มความเร็วเข้ามา จากนั้นก็คือระยะ peak ที่จะซ้อมให้เฉพาะเจาะจงกับเป้าหมายการแข่งขันของเรามากขึ้นครับ และสุดท้ายคือระยะ taper ที่เราจะลดปริมาณการซ้อมลงเพื่อให้ร่างกายสดชื่นที่สุดในวันแข่งครับ
โอเค ฟังทฤษฎีมาเยอะแล้ว อาจจะดูซับซ้อนไปหน่อยเนาะ งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยเนี่ย เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ว่าถ้าเราเอาหลักการทั้งหมดนี้ มาสร้างเป็นตารางซ้อมจริง ๆสำหรับนักวิ่ง ห้า กิโลเมตร หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง
ในระยะสร้างฐานหรือ base เนี่ยเป้าหมายหลักเลยคือการเพิ่มเวลาที่ใช้วิ่ง จะเห็นว่าการซ้อมส่วนใหญ่เป็นแบบเบาๆ สบายๆ แล้วก็มีวันวิ่งยาว หนึ่ง วันเพื่อสร้างความทนทานพื้นฐาน ซึ่งถ้าทำแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันง่ายจัง นั่นแหละครับ ถูกต้องแล้ว
พอเราเข้าสู่ระยะ build ปุ๊บ โครงสร้างจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ เราจะเริ่มเพิ่มการซ้อมที่หนักขึ้น อย่างการซ้อม interval หรือ tempo เข้ามา แต่สังเกตว่าระยะทางรวมต่อสัปดาห์ อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก เพราะเป้าหมายตอนนี้คือการเพิ่มความเข้มข้นนั่นเอง
และในระยะ peak นี่แหละครับ คือช่วงที่ทุกอย่างจะเริ่มเจาะจงสุดๆ วันที่ซ้อมหนักจะเน้นไปที่การวิ่งด้วยความเร็วเป้าหมายของการแข่ง ห้า กิโลเมตรเลย เพื่อให้ร่างกายเราคุ้นเคยกับความรู้สึกในวันแข่งจริง ในขณะที่วันซ้อมเบาก็ยังคงความเบาไว้เหมือนเดิมนะครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ครับ คือ taper ก่อนแข่งเราจะลดปริมาณการซ้อมลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ยังคงการซ้อมที่ความเร็วแข่งขัน เอาไว้เล็กน้อยเพื่อรักษาความฟิต และก็ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เต็มที่ เป้าหมายเดียวของเราคือ ไปถึงเส้นสตาร์ทด้วยความสดชื่นสูงสุดครับ
เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ วิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความทนทาน มันไม่ใช่แค่การอัดซ้อมให้มากขึ้น หรือว่าซ้อมให้หนักขึ้นไปเรื่อยๆ แต่มันคือการวางแผนและซ้อมอย่างชาญฉลาด
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การฝึกซ้อมแต่ละครั้งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนของมันแล้วหรือยัง เพราะการฝึกอย่างมีเป้าหมายนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของคุณภาพและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ